หมอเขาไม่กินวิตามินเสริมบ้างเหรอวะ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การรักษาสิวที่คลินิกดังแห่งหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนต้องรู้จักนะคะ คือบอกก่อนว่าส้มขึ้นรูปให้นะคะว่าก่อนหน้านี้สิวส้มเนี่ยปะทุหนักแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นแบบสิวอักเสบ สิวอุดตันหน้าแห้งเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิวอักเสบแบบขึ้นไม่หยุดอ่ะ อันนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นอะส้มเครียดมาก เดี๋ยวเราทาสกินแคร์ไปพร้อมๆกับเล่าเรื่องแล้วกันเนาะ ตัวแรกที่ส้มมาใช้นะคะ ก็คือเป็นวิตามิน E ของบริกนะคะ คือราคาถูกถูกก็ดีจริงๆ เป็นแบรนด์ที่ถ้าเราอยากลองใช้ส่วนผสมเนี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าเราแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ลองลองซื้อของบริกมาใช้ได้ดูนะคะ เขามีส่วนผสมหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน ซี วิตามิน E ไนอาซินาไมด์ลองไปใช้ดูนะคะ เพราะเราจะได้รู้ว่าเราแพ้ส่วนผสมนั้นๆหรือเปล่า เพราะว่าเขาใส่แบบส่วนผสมมาไม่กี่อย่างเอง เพื่อหลีกเลี่ยงการแพ้นะคะ อ่ะต่อก่อนหน้านี้สิวส้มอ่ะมันเห่อะขึ้นเยอะมากเลยใช่ไหม เราก็แบบทั้งรักษาเองแล้ว ใช้สิ่งสิ่งนี้ที่เคยใช้แล้วหายก็ไม่หาย ทำยังไงก็ไม่หาย เราเครียดมากจนกระทั่งเราตัดสินใจไปหาหมอที่คลินิกนั้นนะคะ หมอก็มีการถามมาว่า เออ เราเคยมาแล้วนี่ รักษาไปแล้วหน้าหายแล้วนี่ หรืออะไรเงี้ย คือจะบอกว่าส้มเคยไปคลินิกนี้ครั้งหนึ่งตอนนั้น เพราะว่าจริงๆตอนนั้นไม่ได้หน้าแย่ ไปเมื่อน่าจะปีที่แล้ว เออ คือตอนนั้นส้มไม่ได้หน้าแย่ แต่คืออยากไปเพราะว่าไม่พอใจในหนังหน้าของตัวเองเนี่ยหรอปะ คือตอนนี้ยังแย่กว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นคือมันแค่แบบมีรอยแดงเล็กๆน้อยๆ เออ แล้วก็มีผื่นแบบสิวแบบเขาเรียกว่าอะไรสิวผดเหรอ เล็กๆน้อยๆอ่ะ แต่แค่ไม่พอใจก็เลยเลือกที่จะไปหาหมอ เออ ตอนนั้นหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อมา แล้วก็เป็นสเตียรอยด์แบบทามานะคะ ทาเจ็ดวันเพื่อฆ่าแบบตัวไรขนหรืออะไรเงี้ยบนใบหน้า ตอนก็ใช้ไปเจ็ดวันหน้าดีมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงหน้าดีหรือว่าเฮ้ยมันเป็นยาพิเศษหรืออะไรยังไงกระปุกนี้หรืออะไรยังไง พอมารู้ว่าอ๋อมาดูดีเหมือนเขาเขียนกำกับอยู่ที่หน้าซองมั้งคะว่ามันเป็นยาสเตียรอยด์ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสเตียรอยด์มันช่วยในเรื่องของอะไร แต่พอหลังจากเจ็ดวันไปนั้นหน้าก็เหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไร ตอนนั้นที่เราไปรักษาครั้งแรกเนี่ยหมอก็ได้มีการแบบเออถ้าอยากให้รอยมันหายเร็วๆเนี่ยก็ทำเลเซอร์ไปด้วยไหมเขาก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเนาะก็เลือกที่จะโอเคเลเซอร์ไปด้วยครั้งแรกก็คือหมดไป สามพัน กว่าบาทตอนนั้น แต่ยาเขายาฆ่าเชื้อก็กินกินไปด้วยเหมือนกัน แต่ว่ากินได้ไม่นานกินยังไม่ได้หมดไอ้ซองที่เขาเอามาให้เลยอะส้มก็ไม่ได้กินต่อเพราะว่าตอนนั้นเหมือนเป็นเป็นเชื้อราในช่องคลอดตอนนั้น อาจจะเพราะเรากินยาฆ่าเชื้อไปแล้วมันไปล้างเชื้อทำให้เราติดเชื้อง่ายหรืออะไรหรือเปล่าตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยหยุดกินยารักษาสิวเพราะว่าต้องไปรักษาจุดนั้นก่อนนึกออกปะตอนนั้นคลินิกเขาก็มีนัดเราในอาทิตย์ต่อไปอืมเขาก็โทรมาว่าเออเราสะดวกเข้าไปไหมหรืออะไรกี่โมงหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเรานัดเขาไว้ก็เลยตัดสินใจว่าคงไม่ได้รักษาต่อเพราะว่า รักษาทีนึงก็สองสามพันนึกออกไหมดิฉันไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนึกออกไหมทีนี้ก็โอเคไม่ได้มีอะไรหน้าก็อาจจะมีสิวบ้างปะปายเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอยแดงอะไรเงี้ยก็พยายามใช้มาร์กหน้าให้ความชุ่มชื้นหรืออะไรไปอย่างเงี้ยมันอาจจะมีรอยสิวบ้างเล็กน้อยอะไรก็ช่างมันไม่เป็นไรจนกระทั่งมาประมาณปลายปีที่แล้วนะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน <laughs> ตัวต่อไปเดี๋ยวขอทาครีมก่อนตัวต่อไปที่ส้มจะทานะคะเป็น CeraVe โลชั่นนะคะก็ปะไปเลยเยอะๆกลางคืนใครที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายป้องกันผิวกำลังพังลองลองดูนะเพราะว่าตัวนี้มีสารให้น้ำหลายตัวแล้วก็มีส่วนผสมที่ช่วยสร้างเกราะป้องกันผิวให้ผิวกลับมาแข็งแรงด้วยนะคะทีนี้ปลายปีที่แล้วเนาะคนก็รู้ว่ามันหนาวอยู่ๆประเทศไทยก็หนาวขึ้นมานึกออกไหมดิฉันก็หน้ากำลังดีเกิดสิวขึ้นสิวขึ้นตรงบริเวณนี่ แล้วก็กรอบหน้าแต่ยังไม่ได้ขึ้นอยู่เท่านี้นะแต่มีการขึ้นเรื่อยๆเราก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นครีมเราก็ใช้เหมือนเดิมเราไม่ได้มีการเปลี่ยนครีมหรืออะไรอย่างนี้ก็พยายามแก้ไขเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาจนหน้ามันก็เริ่มแหกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนึกออกปะบวกกับความเครียดบวกกับการพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออะไรแล้วแต่สิวอักเสบก็ขึ้นเรื่อยๆเม็ดนี้หายเม็ดนี้ขึ้นต่อเม็ดนี้หายเม็ดนี้ขึ้นต่อเป็นมาหลายเดือนแบบสองเดือนสามเดือนจนเราตัดสินใจไปหาหมอซึ่งที่ส้มกำลังจะเล่านะคะพอไปปุ๊บหมอก็มีการถามว่าเอ้ยเราก็หายแล้วนี่รอบที่แล้วก็คือรอบที่ส้มเล่าว่าเออมีการทาสเตียรอยด์บนหน้าที่เราไม่พอใจในหนังหน้าตัวเองเออคือเขาเหมือนเขาทึกทักไปเองว่าการที่เราไม่ได้มาหาเขาต่อนั่นคือเราหายแล้วนึกออกปะแต่จริงๆเปล่าจ้าฉันแค่ไม่มีตังมาหาต่อแค่นั้นเองเขาว่าเออรอบนี้เป็นอะไรมาเราก็เปิดแมสให้ดูว่าเนี่ยเรามีสิวบริเวณอันนี้คือน้อยลงแล้วนะทุกคนตอนนั้นคือปะทุหนักมากเนี่ยที่เห็นเป็นรอยเห็นไหมเนี่ยนั่นคือรอยที่สิวอักเสบมันขึ้นเขาก็ดูหน้าเราแล้วเขาบอกขึ้นเยอะเหมือนกันนะแล้วเขาก็ถามว่าได้มีการเปลี่ยนครีมอะไรไหมเราก็บอกว่าก็มีนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ทั่วไปอ่ะเออแบบ Physiogel CeraVe หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมันไม่ได้มีสารอะไรน่ากลัวเนอะปะเขาก็ถามว่าแล้วได้มีใช้สารผลัดเซลล์ผิวไหมพวกเรตินอล เอ เอช เอ บี เอช เอ อะไรเงี้ยบอกไม่ได้ใช้นะคะคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขึ้นเพราะอะไรเราคิดว่าตัวเราเองเนี่ยก็ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสมของสกินแคร์มาระดับหนึ่งเนอะปะเราก็พอมีความรู้ในเรื่องพวกนี้ระดับหนึ่งนึกออกไหมเรารู้ว่ามันยิ่งแหกอะแล้วทีนี้เขาก็ถามแค่นี้เขาถามเหมือนเขารีบอะทั้งๆที่วันนั้นคนไข้มันก็ไม่ค่อยได้เยอะนะเขาก็อ่ะโอเคให้ไปนั่งรอเพื่อจะตรวจเชื้อสิวทีนี้ก็ตรวจนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหมอจะมีกดสิวให้แล้วก็มีฉีดสิวอักเสบให้นะคะเพราะว่าถ้ายังปล่อยไว้เขาบอกว่ามันจะเป็นหลุมสิวแล้วก็เลยถามว่าราคาเท่าไหร่ด้วยความที่มันราคาไม่ได้แพงมากมันน่าจะร้อยสองร้อยอ่ะเออก็เลยโอเคกดได้ฉีดได้ทีนี้เราก็ไปนอนรอในห้องที่เขาต้องกดสิวหมอเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็ถามเราว่าได้มีกินยาอะไรไหมก็บอกว่าอืมยาเหรอคะก็ไม่มีนะคะมันก็มีแค่ยาไทรอยด์เพราะว่าเราเราเป็นไทรอยด์ไงเขาก็ถามว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าเป็นไทรอยด์แบบไหนเราก็บอกว่าเป็นเออเป็นพร่องไทรอยด์ค่ะเขาก็บอกว่าแล้วปกติกินวันละกี่เม็ดเราก็บอกว่ากินวันละหนึ่งเม็ดตอนนี้เขาบอกว่าเราได้มีการเพิ่มโดสยาไหมเราก็บอกไม่มีนะคะเขาก็บอกอืมก็ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วได้มีกินวิตามินเสริมนู่นนี่นั่นไหมเราก็บอกว่า <laughs> ตรงนี้แหละเราก็บอกว่าเออก็มีกินนะคะก็ปกติทั่วไปก็พวก zinc บีรวมวิตามินซีแล้วก็พวก fish oil อะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส้มบอกก่อนเลยนะคะว่าส้มไม่ได้กินเป็นประจำเพราะว่าลืมแล้วก็บางทีเรากินข้าวข้างนอกเราไม่ได้พกไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้กินเป็นประจำสำหรับตัวส้มอ่ะส้มรู้เลยว่ามันไม่น่าใช่เพราะวิตามินเพราะบางทีเราไม่ได้กินแบบ สองสาม อาทิตย์แล้วค่อยมากินแบบวันสองวันแล้วเราก็เว้นไปอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ไงนึกออกปะและที่สำคัญคือส้มกินมาหลายปีแล้วซึ่งมันไม่เคยเป็นมันเพิ่งมาเป็นคิดว่ามันก็ไม่น่าใช่นึกออกปะเขาก็บอกว่าลองลองเลิกกินดูก็ได้นะเพราะบางทีมันเป็นแบบเหมือน side effect จากวิตามินที่เรากินก็คิดในใจว่าเหรอวะก็เออเอออาจจะใช่มั้งบางทีร่างกายเราอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเดี๋ยวส้มขอมาร์กหน้าแป๊บนึงช่วงนี้คือส้มมาร์กหน้าทุกวันเลยนะคะมาร์กหน้าเช้าเย็นเลยจะทามอยอย่างเงี้ยแหละแล้วก็มาร์กไปทับเลยเพราะรู้สึกว่ามันทำให้มอยเจอไรเซอร์มันซึมเข้าผิวดีอ่ะเออมาร์กที่ส้มมาใช้ก็เป็นของ Leader นะคะเป็นสูตรเติมน้ำให้ผิวคือว่าถูกและดีจริงๆใครที่อยากลองซื้อตามหรือใช้ตามอะไรเงี้ยสามารถกดที่ตะกร้าได้เลยเดี๋ยวส้มปักตะกร้าให้แต่ว่าหลักๆวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ก่อนแล้วค่อยบอกส่วนผสมว่ามันดียังไงมันช่วยกู้ผิวดิฉันยังไงเดี๋ยวทำออกมาอีกคลิปนึงอ่ะต่อหมอเขาก็บอกว่าเออลองหยุดกินไปก่อนไหมวิตามินพวกเนี้ยแล้วหมอเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าวิตามินกินทำไมกินแล้วได้อะไรแล้วก็เอ้าหมอยังไม่รู้แล้วกูจะรู้ไหมวะขณะที่เขาก็ฉีดยาฉีดสิวไปด้วยไอ้เข็มฉีดยาก็ฉีดที่สิวแต่หมอถามกูก็ต้องตอบเนี่ยเออแล้วหมอถามทั้งทั้งที่แบบเข็มคาอยู่ที่สิวแล้วดิฉันก็เจ็บก็เจ็บแต่ก็ต้องตอบอ่ะนึกออกไหมแล้วเขาก็พูดคำนั้นมาอันนี้ก็แบบเราไม่ควรกินวิตามินซีหรอวะเราไม่สามารถกินวิตามินซีได้หรอวะในชีวิตประจำวัน หมอเขาไม่กินวิตามินเสริมบ้างหรอวะหรือว่าความรู้เราผิดไปอันนี้เราไม่รู้นะแต่แค่คำถามเขามันดูแปลกๆอ่ะนี่ก็เลยเอาโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดทุกอย่างก่อนก็ได้อาจจะเป็นจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาฉีดสิวเสร็จก่อนที่เขาจะเดินออกไปเขาทิ้งท้ายไว้ว่าเลิกไปก่อนก็ได้วิตามินอ่ะเพราะว่ามันมีแต่สิวอักเสบขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นเพราะอะไรนี่ก็แบบเอ้าสรุปกูตรวจตรวจเชื้อสิวมาหาหมอนู่นนี่นั่นไม่คำตอบอะไรเลยคำตอบคือไม่รู้เหมือนกันกับสองให้คำถามมาว่ากินไปทำไมนี่เลยแบบฉันมาทำอะไรที่นี่คือต้องไม่รู้นะว่าการที่เราเป็นสิวอักเสบขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันสามารถหาคำตอบได้ไหมหรือว่ามันต้องมากี่ครั้งถึงจะรู้ผลคือเราไม่รู้กระบวนการต้องบอกตรงๆว่าส้มไม่ค่อยเข้าคลินิกพวกรักษาสิวพวกนี้อย่างมากสุดเลยคือกดสิวนะคะแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์พอไปเช็คบิลก็สรุปผลยอดก็คือ สองพัน นิดๆนะคะก็จะมีค่ารักษาค่าฉีดสิวค่าตรวจเชื้อสิวนู่นนี่แล้วก็เขาให้ skincare set ของเขามาใช้อืมเขาก็ให้ยามา ยาแต้มเป็นเหมือนคล้ายๆคินดาเอ็มอะแล้วก็มีให้ยากินนะคะก็จะมียาฆ่าเชื้อสิวแล้วก็เป็นยาสเตียรอยด์เขาไม่ได้เขียนหน้าซองว่ายาสเตียรอยด์แต่ว่าส้มได้มีการไป search ชื่อยาใน Google ปรากฏว่ามันคือยาในกลุ่มสเตียรอยด์แล้วส้มก็รู้สึกว่ามันแก้ปัญหาเหมือนเหมือนแก้ปัญหาปลายเหตุบอสว่าส้มอยากรู้ว่าต้นเหตุอะที่มันขึ้นสิวอักเสบอะมันเพราะอะไรดังนั้นส้มก็เลยเลือกที่จะไม่กินเสียตังค์ไป สองพัน กว่าดิฉันไม่กินของเขาและดิฉันไม่ได้ใช้สกินแคร์ของเขาด้วยหลังจากนั้นก็เลยโอเคเดี๋ยวเรามาปรับที่พฤติกรรมของเราก็คือลดของมันไหมลดของทอดไหมเพราะตอนนั้นส้มกินบุฟเฟ่แบบ หมูเกาหลีอะหมูสามชั้นนะทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งครั้งถึงสองครั้งอะแล้วเวลาเรากินเราก็ต้องกินอะไรน้ำอัดลมนี้ถูกไหมเออมีของวงของหวานอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะเป็นพฤติกรรมเราหรือเปล่าการกินเราไหมหรือยังไงก็เลยลองพยายามลดของทอดของมันของหวานกินน้ำอัดลมให้น้อยลงกินน้ำให้เยอะขึ้นแล้วก็นอนให้ลึกขึ้นมันก็มีวันหนึ่งที่ส้มไม่ได้ไปทำงานแล้วส้มก็นอนทั้งวันเลยนอนนอนทั้งวันสรุปหน้าดีขึ้นสิวที่มันอักเสบเนี่ยมันค่อยๆยุบลง หลังจากนั้นที่ฉันก็เลยคิดว่าเอ๊ะ หรือที่ผ่านมามันเป็นเพราะเราเนี่ยนอนไม่พอจริงๆหรือเปล่าเหมือนเรานอนหลับได้ไม่ดีนอนได้ไม่ได้ประสิทธิภาพแบบบวกกับอาหารการกินหรืออะไรหลายๆอย่างนึกออกปะทุกคนส้มก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองปรับพฤติกรรมละหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาใช้สกินแคร์ของเราที่เรามีอยู่เดี๋ยวลองพยายามรบกวนผิวหน้าน้อยลงส้มไปดูช่องพี่เตยมาแล้วส้มก็ลองใช้วิธีที่เขาบอกถ้าเกิดสิวอักเสบมันขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการพักผ่อนน้ำตาลความเครียดซึ่งส้มมีทุกอย่างณตอนนั้นเออส้มก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองลดสิ่งพวกนี้แล้วเราลองรบกวนหน้าให้น้อยลงเติมความชุ่มชื้นให้มากขึ้นนอนให้มีประสิทธิภาพกินให้ดีกินน้ำมาเยอะสรุปว่าผิวก็ค่อยๆดีขึ้นผิวมีการอักเสบน้อยลงไม่ใช่หายแล้วก็ขึ้นหายแล้วก็ขึ้นหายแล้วก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้มาเป็นเซตนี้แหละที่ส้มใช้อยู่คนที่เป็นสิวอะอยากให้ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองแล้วก็ลองเติมน้ำให้ผิวดูก่อนนะคะบางทีเราอาจจะพลาดจุดเล็กๆน้อยๆที่เราแบบมองข้ามไปก็ได้พฤติกรรมอันดับหนึ่งสกินแคร์คืออันดับสองนะเอาจริง ถ้าร่างกายเราดีอะมันก็จะส่งผลออกมาแบบทางผิวพรรณนะคะ ฝากไว้นะคะแต่คนที่เขารักษาหายมันก็มีเยอะนะแต่ว่าคุณก็ต้องมีตังค์ไงนึกออกไหมเราไม่ได้แบบมีตังค์ขนาดนั้นก็ต้องแบบพึ่งการสังเกตตัวเองอย่างเงี้ยแหละลองปรับไปใช้ดูนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันประสบการณ์ที่ส้มจะมาแชร์ให้ฟังนะคะสำหรับคนที่โอเคสะดวกที่จะเข้าคลินิกก็ไม่เป็นไรลองลองดูนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะหายก็ได้แต่สำหรับส้มส้มรู้สึกว่ามันการรักษาเองแล้วเรามาหาต้นตออย่างเงี้ยมันได้ผลกว่าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าไว้จะมาทำแบบ skincare routine แบบว่าเอ้ยจริงๆจังว่าทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้มีส่วนผสมอะไรยังไงให้ฟังนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนบ๊ายบาย